สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้มาที่ ตารางเลขกำลังวันนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ก็ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับ แนวทางที่นำเสนอก็ เป็นเพียงแนวทางตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลหวยผลสลากกินแบ่งรัฐบาลย้อนหลังนะครับ ไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เอาไว้เป็นแนวทางในการ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกันนะครับ ส่วนตารางเลขกำลังวันนี้ก็ไม่ได้คน ไม่ได้เป็นคนประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมานะครับ ก็เป็น เครื่องมือที่เขามีใช้อยู่แล้วนะครับ มาหลายสิบปีแล้วแหละเนาะ ผมก็เห็นมาหลายสิบปีแล้วแหละนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่รู้ว่าเป็นของอาจารย์ท่านใดนะครับ ไม่มีคำตอบเลย <laughs> นะครับ สอบถามไปหลายหลายครั้งแล้วไม่มีใครรู้ว่าเป็นของใครนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วย เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ด้วยหากท่านใดยังหากท่านใดเป็นผู้ชมใหม่เป็นผู้ติดตามใหม่นะครับ บน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ ฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง นะครับ ส่วนบนเพจ Facebook ฝากกดถูกใจเพจด้วยนะครับทำตามขั้นตอนนี้แล้ว ทุกท่านจะไม่พลาดทุกข้อมูลที่ผมอัปเดตนะครับผม คลิปนี้ก็จะไม่เยินเยอะนะครับ ตามนี้เลย วัน ที่ สิบหก นะครับ ตุลาคมตรงกับวันเสาร์ ขึ้น สิบค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีฉลูนะครับ เดือน สิบเอ็ด ปีฉลู ตารางมันมีอยู่ สาม แบบเนาะเป็นตารางวันเสาร์รวม วันเสาร์ข้างขึ้น วันเสาร์ข้างแรมนะครับเนาะ ก็ ไอ้วันเสาร์รวมนี่ผม <laughs> ผมเป็นคนเรียกเองนะครับ ไม่รู้เจ้าของไอเดียนะครับ ผู้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาเนี่ย เขาเรียกว่ายังไงเนาะมันมีข้างขึ้นข้างแรมเนาะมันมีวันเสาร์แล้วก็ข้างขึ้นข้างแรมเงี้ยนะครับ ผมก็เลยเรียกว่าตารางวันเสาร์รวมแล้วกันนะครับ ผมเลือกเอาตารางนี้เป็นหลักนะครับเนาะ แล้วก็ตัดเลขหกออก ในสูตรของผมนะครับ ผมทำเรียบร้อยแล้วแหละ เลขหกไม่อยู่ในกลุ่มเลขเด่นนะครับ เพราะฉะนั้น จึงตัดเลขหกออกไป จึงเหลือเลขแค่หกตัวอย่างที่ผมต้องการเหมือนในทุกๆงวดนะครับ ห้า แปด สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ นะ เลขหกตัวนะครับ บินเป็นเลขชุดสองตัวก็ได้สามสิบหกชุดตามนี้เลยนะครับ ส่วนเลขสามตัวนี่ผมบินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม จากหกตัวก็ได้ยี่สิบชุดนะครับ อย่างที่บอกไว้ ไม่รู้นะครับว่าหวยออกตัวไหน นะครับ เพราะฉะนั้นการวางเลขของผมก็คือจะวางเลขกว้างๆเข้าไว้ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากลดหลั่นให้มันเหลือห้าตัวสี่ตัวสามตัวตามลำดับนะครับนะ แต่ทีนี้ ถ้าจำนวนตัวเลขมันเหลือน้อยนะครับในกรณีที่เรา ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเนาะในกรณีที่สูตรเรามันไม่ได้ใช้สูตรวิเศษนะครับเนาะวิธีการของเราไม่ใช่วิธีการวิเศษเพราะฉะนั้นการ ให้เลขจำนวนตัวเลขเยอะๆนะครับนะโอกาสในการถูกหวยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ แต่นะครับการลงทุนก็ต้องเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นได้อย่างเสียอย่างนะครับ แต่ถ้าจะได้เลขน้อยตัวนะครับความเสี่ยงก็ต้องเพิ่มขึ้น ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าได้กำไรขึ้นมานะครับถ้าถูกขึ้นมา กำไรก็จะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับเพิ่มขึ้นนะมันจะสวนทางเนาะเลขน้อยตัวนะครับความเสี่ยงเพิ่มนะครับแต่ถ้าถูกมาตรงมากับผลหวยนี่ก็กำไรก็เยอะนะครับแต่ถ้าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นหลายตัวอย่างเงี้ยนะ ถ้าถูกหวยนะครับ ก็คือ กำไรก็จะน้อยลงแต่โอกาสถูกก็จะเยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกทั้งสองวิธีการทั้งตัวเลขน้อยตัวเลขเยอะก็คือไม่ถูกนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลือกเอาแล้วกันนะครับเนาะ ตามนี้ ผมก็จะไม่ไล่เรียงให้ฟังแล้วกันเนาะ ผมเรียงผมวินเรียบร้อยแล้ววินเป็นเลขชุดสองตัวสามตัวเรียบร้อยแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนำไป ใช้งานได้เลยนะครับ เลข หกตัวนะครับ ผม ก็ต้องพูดด้วยว่าเหมือนเดิมทุกครั้งเนาะมันไม่มันไม่เด่นทั้งหกตัวแน่นอนนะครับไม่เด่นทั้งหกตัวแน่นอนเพราะอะไร เพราะสองตัวล่างก็มีแค่สองหลักคือสิบกับหน่วยนะครับ สามตัวบนก็มีสามหลัก หน่วยสิบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเลขไม่ซ้ำกันเลยในห้าหลักเนี่ย ก็จะมีแค่ห้าตัวนะครับถ้าฟุกฟุกเลขเข้าทั้งห้าตัวก็ ดับไปตัวหนึ่งนะครับเนาะ หรือถ้าเป็นเลขเบิ้ลก็จะลดหลั่นกันไปอีกนะครับเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามหรือตัวเดียวเด่นทั้งบนทั้งล่างแถมเบิ้ลอีกต่างหากก็จะลดหลั่นกันไปอีกนะครับเนาะตามนี้ ไม่เด่นทั้งหกตัวแน่นอนครับนะถ้าฟุกสุดๆก็ห้าตัวนะครับผม อย่างงวดที่แล้วเนาะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เลขนี่นะ งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนาะ ผมตัดเลขสองเป็นเลขเด่นนะครับเลขสองเลขแปดวางบนนะครับ เก้ากับห้าวางล่างนะครับ เลขออกมาก็คือ ข้างบนหนึ่งเจ็ดหนึ่งเนาะ เนี่ย ถ้าเลขกว้างๆโอกาสมันก็จะเยอะนะครับ เลขกว้างโอกาสมันก็จะเยอะนะ แต่ถ้าเลขมันแคบลงน้อยตัวลงโอกาสมันก็จะน้อยนะครับนะก็ ให้ท่านผู้ชม นำไปตัดสินใจแล้วกันจะใช้งานยังไงนะครับ แต่ผมก็วางอยู่ในกรอบที่มันสามารถทำกำไรได้นะครับเนาะ สามารถทำกำไรได้ จะวางบนก็สามสิบหกชุด บนหรือล่างทั้งบนทั้งล่างนี่ รวมกันแล้วเจ็ดสิบสองชุดนะครับถ้าถูกมาก็ไม่ได้อะไรนะครับ เนาะ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะเผยแพร่ทั้ง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ ก็เจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดในการวินเลขก็คอมเมนต์ติชมใต้คลิปได้ครับ สวัสดีครับ